ครับ Mazda สอง ครับ ปี สองพันสิบสาม ปลายปี สองพันสิบสาม จดทะเบียน สองพันสิบสี่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ มาดูกันเลยดีกว่า ว่าเจ้า Mazda สอง Hatchback คันนี้ มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำ คว่ำตายหาเหวอะไรหรือเปล่า ขออนุญาตครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงนะ เชิญเลยครับ คันนี้ไมล์แท้ๆครับ เจ็ดหมื่น ไม่เกิน แปดหมื่น โลมา นี่ครับ ดูครับ เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับครับ ไม่มีขยับเดิมสนิทถ่ายซ้ายมาเรื่อยๆ ยันขวาได้เลย ครับ เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับกงแก๊สไม่เคยติดครับ เนี่ยดูพงเพลทต่างๆ มอกอยู่ครบนี่น็อตไม่มีขยับครับ ไม่มีขยับครับ เดิมสนิท จะบอกอย่างนี้ครับ เราค้าขายแต่รถสวยครับ ไอ้ประเภทรถเน่าๆ แนะนำไปหาตามหลังสอนอครับ ไอ้ที่มันคว่ำตายมา ไปต่อ เชิญครับ เชิญครับ เพื่อความสบายใจว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มี book service ต่างๆ ครบนะจ๊ะ นี่ book service ต่างๆ ครบถ้วน หลายๆท่านเราเข้าใจครับ หลายๆท่านต้องมีความกังวลความกลัวอยู่แล้วนะครับ แต่ การที่เราเปิดให้ดูแบบนี้เพื่อความสบายใจมาดูโครงสร้างครับ เดิมสนิท ครับ อ่า ปลายปี สิบสาม จดทะเบียน สองพันสิบสี่ ปลายปีแท้ๆเลยครับ ไปต่อด้านหลังครับ เชิญครับ อ่า ระหว่างถ่าย ระหว่างรอถ่ายภายใน นี่ดูเลย นี่ เดิมสนิท ไม่มีใครอยากซื้อรถที่อุบัติเหตุมาหรอกครับ นี่คือเหตุผลที่เราถ่ายให้ดูแบบนี้ คันนี้ แอร์แบ็กคู่นะจ๊ะ แต่ไม่เคยใช้ครับ น็อตไม่มีแกะเลย มาต่อ นี่ครับ นี่ ดูนี่ เดิมสนิทไม่มีขยับครับ นี่ มาแล้วก็ นี่ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ มาดูไม่มีโดนอะไรมาทั้งสิ้น นี่ดูเดิมสนิท เดิมสนิท ทรงซีลต่างๆโรงงานอยู่ครบถ้วนนะจ๊ะ คันนี้ขาย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาดูด้านขวากันต่อเชิญ ถ่ายล้อแม็กถ่ายยางตามสบายครับ ยางดันหลบครับ มาต่อต่อนี่ดูเดิมสนิท กล้าแงะให้ดูแบบนี้ครับเพราะจริงใจครับ ถ่ายสภาพเบาะอะไรต่างๆตามสบาย มาต่อนี่ถ่ายต่อมาครับนี่ถ่ายน็อตไม่มีแกะครับถ่ายเพลทได้เลยครับ นี่ครับนี่ครับถ่ายเลขไมล์ต่างๆตามสบาย เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่ากว่ากิโล คิดง่ายๆครับถ้ามีกรอมงกอไมล์มาคงไม่โง่ถ่ายแบบนี้ครับคิดง่ายๆครับเอาละไปเจอกันหน้ารถดีไหมนี่นี่นี่เอ้ยเมื่อกี้เขาแกะยังไม่ได้แกะใช่ปะโอเคนี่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 ดูครับ มาร์คต่างๆโรงงานอยู่หมดครับถ้ารถโดนมาไม่มีทางเป็นแบบนี้ครับคิดง่ายๆไม่งั้นจะโชว์ทำไมเนาะโอเค สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่ผ่อนเนาะกำตังมาหมื่นสี่ผ่อนต่อเดือน ห้าพันสี่ร้อย บาท ห้าพันสี่ร้อย บาทนะจ๊ะหกปีโอเคเอ่อต่อหนักต่อโหดข้ามได้เลยนะจ๊ะค้าขายรถสวยไม่ได้ขายรถความตายมาโอเคฝากเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า เลขศูนย์สี่ตัวเป็นชื่อรถบ้านโลมาน้อยอยู่มีนบุรีกรุงเทพกด Google Map มาก็ได้เอาล่ะเท่านี้วันนี้จบสวัสดีครับ